ฉลองครบรอบ 35 ปีการวาดการ์ตูนนะครับของอาจารย์โทงาชินะครับดูเหมือนว่านะครับจะมีเรื่องเศร้าเลยแหละครับก็คือมีการอัปเดตนะครับเรื่องอาการป่วยของอาจารย์แกว่ามันยากเย็นมากแค่ไหนสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Hunter x Hunter นะครับหรือจะเป็นแฟนคลับนะครับยูยูฮาคุโชก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวนะครับอาจารย์โทงาชินะครับอาจารย์ผู้วาดการ์ตูนในตำนานเลยนะครับถ้าเป็นยุคเด็กๆหน่อยเนี่ยก็จะเป็นยูยูฮาคุโชแต่ถ้าแบบว่าเด็กรุ่นปัจจุบันจะเรียกว่ารุ่นปัจจุบันได้หรือเปล่าเอาว่าเด็กรุ่น 20 ปีที่ผ่านมานี้แล้วกันนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับการ์ตูนเรื่อง Hunter x Hunter ซึ่งแน่นอนนะครับส่วนหนึ่งเลย Hunter x Hunter ในยุคหลังๆนั้นนะครับก็งดตีพิมพ์เนี่ยบ่อยเหลือเกินนะครับจะเรียกว่าบ่อยก็ไม่ได้หรอกเรียกว่างดตีพิมพ์นานดีกว่าเพราะว่านะครับโอ้โหก็ไม่ได้พวกเรารับชมมานะครับก็หลายปีแล้วนะครับแต่ล่าสุดก็เริ่มมีการอัปเดตข่าวสารมาแล้วครับว่าอาจารย์แกนั้นเริ่มกลับมาเขียนแล้วนะแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่พวกเรารู้กันดีนะครับและบางคนนั้นอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่านะก็คืออาจารย์นั้นนะครับมีอาการปวดหลังมานะครับมายาวนานแล้วแหละจึงทำให้นะครับก็ต้องหยุดไปนะครับในระยะเวลานานแต่ล่าสุดนะครับก็ได้มีการเปิดเผยนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาการป่วยเรื้อรังนะครับของอาจารย์โทงาชินะครับซึ่งถือว่าเป็นอาการป่วยนะครับที่หนักพอตัวเลยนะครับและเป็นต้นเหตุสำคัญด้วยนะครับว่าทำไมการ Hunter x Hunter นั้นนะครับถึงหยุดไปอย่างยาวนานเลยนะครับซึ่งอาการป่วยนี้ผมว่ากว่าคนเราคนนึงเนี่ยจะสามารถก้าวผ่านไปได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆวันนี้นะครับก็เลยจะมาพูดถึงนะครับอาการป่วยนะครับของอาจารย์โทงาชินะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับหากกดแล้วนะครับไปดูเนื้อหานะครับเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้กันดีกว่าโดยเนื้อหาตรงนี้นะครับถูกเปิดเผยนะครับในนิทรรศการนะครับ puzzle นะครับหรือว่าปริศนานะครับที่สำนักพิมพ์ชูเอชะนั้นนะครับได้ทำการจัดขึ้นมานะครับเนื่องในวาระโอกาสครบรอบนะครับของอาจารย์โทงาชินะครับในการที่อาจารย์แกนั้นวาดการ์ตูนมาแล้วนะครับถึง 35 ปีด้วยกันซึ่งสิ่งนะครับที่ทำให้นะครับแฟนคลับ Hunter x Hunter นั้นรู้สึกเป็นห่วงสุดๆเลยนะครับเรื่องอาการเจ็บป่วยนะครับของอาจารย์โทงาชิเพราะว่าอาจารย์แกนั้นนะครับมาอัปเดตเรื่องอาการเจ็บป่วยของตนเองนั้นนะครับแบบเต็มๆเนี่ยโอ้โหผมว่าครั้งนี้นะครับน่าจะแบบจัดเต็มครั้งแรกๆเลยหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับก็อาจจะพูดแค่ว่าปวดหลังใช่ไหมอาการปวดหลังนั้นแต่เราก็ไม่ทราบเลยครับว่าไอ้ปวดหลังเนี่ยมันอยู่ในระดับไหนกันแน่นะครับโดยก่อนอื่นเลยนะครับก่อนพูดถึงบทสัมภาษณ์นะครับมันจะมีภาพวาดนะครับว่าเวลาอาจารย์แกเนี่ยวาดการ์ตูนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับจะเห็นว่าอาจารย์แกนั้นก็จะนอนนะแล้วก็แบบว่านอนวาดเลยนะครับเนื่องด้วยว่าอาการเรื้อรังที่หลังอาจารย์แกนั้นนะครับจึงทำให้ไม่สามารถนะครับที่จะนั่งได้แล้วก็จะเห็นภาพเลยนะครับที่อาจารย์นั้นก็จะนอนนะครับแล้วก็วาดการ์ตูนนะครับซึ่งถือว่าเป็นอริยบทนะครับที่ถือว่ายากลำบากนะสำหรับคนคนหนึ่งนั้นนะครับจะสามารถวาดการ์ตูนนะครับให้ดีได้โดยจากบทสัมภาษณ์นะครับอาจารย์แกก็ได้บอกแหละครับว่าพวกเรานั้นรู้สึกยินดีมากที่ได้จัดงาน puzzle นี้ขึ้นมาพวกเรานั้นจึงขอขอบคุณทุกคนเลยที่ได้มาอ่านผลงานและส่งกำลังใจมาให้ผมนั้นอย่างอบอุ่นที่สุดเลยล่ะซึ่งมันก็ช่างยากเย็นเสียเหลือเกินผมรู้ว่าทุกคนนั้นเนี่ยคงแอบคิดสินะว่าผมน่าจะกลับมาเขียนการ์ตูนอีกเมื่อใดกันแน่ แต่ว่าผมนั้นเนี่ยไม่สามารถนั่งบนเก้าอี้มาได้เนี่ยกว่า 2 ปีแล้วนะแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีผมนั้นก็พยายามทุกวิถีทางจนรู้สึกยอมแพ้ไปแล้วล่ะกับการวาดการ์ตูนด้วยวิธีแบบดั้งเดิมผมขอเตือนทุกคนด้วยนะครับทุกคนนั้นต้องดูแลสะโพกของตนเองด้วยนะครับและหากย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อสัก2สัปดาห์ก่อนที่ผมเนี่ยจะเขียนข้อความนี้ทุกคนได้อ่านผมไม่สามารถจะเช็ดก้นของตนเองได้เลยเลยต้องอาบน้ำทุกครั้งที่ผมถ่ายหนักและที่สำคัญเลยก็คือทุกครั้งที่ผมทำการเคลื่อนไหวร่างกายของตนเองจะใช้เวลามากกว่าเดิมเนี่ยกว่า 3-5 นาทีด้วยกันเมื่อเทียบกับคนปกติทั่วไปหลังเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะครับซึ่งผมขอแนะนำเลยนะครับหากคุณนั้นทำของตกอยู่เนี่ยก็ควรจะนั่งยองๆแล้วก็หยิบมันนะก็คือเนื้อหาหลักๆนะครับอาจารย์แกเนี่ยก็อัปเดตแหละครับว่าอาจารย์ป่วยของอาจารย์แกนั้นอยู่ในระดับไหนนะครับก็คืออย่างที่ทุกคนนะเนี่ยก็คือเคยแซวอาจารย์แหละว่าอาจารย์ขี้เกียจหรือเปล่าปวดหลังเนี่ยมันจะอะไรขนาดนั้นแต่หากดูจากการอัปเดตล่าสุดนี้นะครับอาการเนี่ยก็หนักน่าดูเลยกับการที่ต้องนะครับนอนวาดการ์ตูนนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่มันยากมากๆเลยนะครับสำหรับอาจารย์โทงาชินะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องอาการปวดหลังของอาจารย์เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมาปวดนะครับตอนวาด Hunter x Hunter นะมันปวดนะครับตั้งแต่วาดยูยูฮากุโชแล้วนะครับแต่หลังจากนั้นอาจารย์แกก็ฝืนนะครับในการทำต่อจนทำให้อาการนั้นก็เรื้อรังนะครับขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นสิ่งนะครับที่แทงใจอาจารย์สุดๆเลยหลายคนอาจจะสงสัยว่าและทำไมการอาจารย์นั้นไม่เลิกวาดไปล่ะก็คือให้แบบลูกศิษย์ทำสิจริงๆไอเนี่ยผมว่านะครับมันเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นคนญี่ปุ่นนะด้วยความที่เป็นคนญี่ปุ่นและเป็นคนตั้งใจในการทำงานอาจารย์แกนั้นก็คงอยากจะรังสรรค์นะครับงานอีกหนึ่งงานที่เป็นชิ้นโบแดงของอาจารย์แกอย่าง Hunter x Hunter นั้นด้วยฝีมือของตนเองทั้งหมดนะครับก็เลยทำให้นะครับก็เลยต้องหยุดไปแบบนี้ซึ่งจริงๆมันก็เชื่อมโยงกันนะกับการที่สำนักพิมพ์ชูเอชะนั้นนะครับยอมให้อาจารย์แกนั้นหยุดในการวาดไปนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทั้งที่จริงแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะตัดจบลงไปเลยใช่ไหมการ์ตูนแบบนี้นะครับแต่ทางด้านของสำนักพิมพ์นั้นก็ยังให้อาจารย์แกนั้นนะครับสามารถหยุดตีพิมพ์ได้ซึ่งมันก็คล้องจองกันนะกับอาการป่วยนะครับซึ่งหลายคนแบบว่าแซวว่าอาจารย์แกขี้เกียจหรือเปล่าหรือว่ายังไงด้วยอาการป่วยที่มันหนักขนาดนี้นะครับถึงขนาดที่ว่าแบบว่าเวลาคุณต้องเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยและแบบว่าถ่ายหนักนะครับคุณนั้นต้องอาบน้ำเลยนะก็คือคุณไม่สามารถเช็ดก้นได้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้เลยแหละครับว่าอาจารย์แกนั้นไม่สามารถนั่งนะครับในท่าปกติได้แล้วจึงทำให้นะครับไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นต่อจากนี้ไปเนี่ยหลายคนอาจจะบ่นว่าทำไมภาพไม่สวยเลยหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องเข้าใจในบริบทนี้ด้วยนะครับส่วนงานที่อาจารย์แกทำนั้นนะครับผมว่าเขาก็ตั้งใจนี่แหละในการทำให้มันดีมากที่สุดนะครับด้วยฝีมือของตนเองด้วยความที่ว่าเป็นคนญี่ปุ่นอย่างผมพูดไปนะครับจะมีความมุ่งมั่นในการทำงานสูงก็เหมือนที่เราเห็นอาจารย์โอดะนะครับที่ทำวันพีซนั่นแหละอาจารย์โอดะนั้นนะครับรวยแทบตายและจริงๆจะสามารถตัดจบวันพีซไปนะครับตั้งนานก็ยังได้เลยแต่อาจารย์แกก็เลือกที่จะไม่ตัดจบเป็นเพราะว่านะครับอาจารย์แกก็ยังรักนะครับในผลงานของตนเองอยู่นะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะขอให้ทุกคนนั้นก็ดูแลสุขภาพของตนเองนะครับส่วนเรื่องอาการเจ็บป่วยของอาจารย์นั้นเราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าตามแบบร่างนะที่มีการอัปเดตตลอดนะครับใน Twitter ของอาจารย์แกนั้นนะครับปัจจุบันนี้รู้สึกจะผ่านไป9ตอนเลยนะถ้าปกติเนี่ย Hunter x Hunter จะลงทุก10ตอนใช่ไหมก็เหลือเพียงแค่1ตอนเท่านั้นพวกเรานั้นก็จะรับชมนะครับ Hunter x Hunter ตอนใหม่แล้ว ก็ไปรอดูแหละครับว่า Hunter x Hunter ตอนใหม่นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับจะคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าแต่การที่ Hunter x Hunter กลับมานะครับผมว่าทุกคนนั้นก็ฟินอยู่แล้วล่ะไม่จำเป็นหรอกครับว่าจะไปอะไรมากมายนะครับเพราะว่า Hunter x Hunter นั้นเป็นการ์ตูนนะครับที่เด่นเรื่องส่วนของเนื้อเรื่องมากที่สุดเลยนะครับเนื้อเรื่องมันดีอยู่แล้วส่วนนี้นะครับเราไปรอในการรับชมดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนเรื่องอาการเจ็บป่วยของอาจารย์โทงาชินั้นเราก็ต้องไปรอดูอีกทีแหละครับว่าเดี๋ยวอนาคตอาจจะดีขึ้นก็ได้นะเมื่อมีการรักษาที่ดีขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับเรานั้นก็เฝ้ารอนะครับในการรับชมเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์แกนะครับผมว่าถ้าอนาคตจะหยุดอีกสักปี2ปีผมว่าหลายคนก็คงจะเข้าใจอาจารย์แกเยอะนะครับว่าทำไมต้องหยุดนะครับมันด้วยเรื่องสุขภาพด้วยแหละและสุขภาพที่เป็นเนี่ยมันเป็นสุขภาพนะครับที่กับว่ากับงานแกโดยตรงนะก็คือถ้าแกอยากจะดีขึ้นก็คือต้องหยุดวาดการ์ตูนแต่หากแบบว่าแกแบบว่าอยากจะทำผลงานต่อก็ต้องทนเจ็บปวดอีกนะครับมันเป็น2สิ่งที่ contrast กันแต่อาจารย์นั้นนะครับก็พยายามนะครับจะทำมันให้ได้นะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกับประเด็นนี้ก็ลองคอมเมนต์มานะครับแสดงความเห็นให้กำลังใจอาจารย์แกเยอะๆละกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับซึ่งโอเคแหละอาจารย์แกอาจจะไม่ได้มาอ่านในความคิดเห็นนี้แต่ผมว่าทุกคนนั้นนะครับก็คงอยากจะพูดคุยกันนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ